สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ พี่น้อง ลานมูลมังวันที่ 21 พะนะ บ้านสาวัตถี วันที่ 28 นี้นะครับ พี่น้อง 28 นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สนามโรงเรียนบ้านแพงนะครับ พี่น้อง ที่เดียวกันกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ปิดวงที่เดียวกันนะครับ พี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ นี่นะครับ เลยสี่แยกไฟแดงนะครับ นี่ครับ ไฟแดงมดแดงมอเตอร์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาตรงนี้จะเข้าสำนักงานนะครับ นี่ครับพี่น้อง เลี้ยวขวาไฟแดงนี่ครับ ไปที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ แต่ที่สนามที่จะปิดนะครับพี่น้อง สนามที่ปิดต้องตรงไปครับ ตรงไปนี่ครับ เลยโค้งนี่ครับ ตรงไป 200 เมตรนะครับ เลยโค้งอยู่ซ้ายมือนะครับ เลี้ยวขวาริมบึง เลี้ยวซ้ายริมบึงนะครับ เรามาดูนะครับว่าเราจะเข้าวินคันที่เท่าไหร่ ไม่เบอร์ 2 ก็เบอร์ 3 แน่นอนครับ เพราะว่าจอดนอนนะพี่น้อง ผมบ่ไหวครับ จอดนอนอยู่คลองไผ่เนาะ เราจอดนอนอยู่คลองไผ่ 20 นาทีครับ บ่ไหวครับ 20 นาทีก็มีแฮงครับพี่น้อง ฮอดบ้านมับเลยครับ ได้นอน 20 นาที ซื่นมองกอกครับ โอ้ พากันไปเก็บอีหลอก ไปเก็บเห็ดบ่ แต่ว่าในทุกปีเขาจะปิดอยู่นี่ครับพี่น้องทุกปีเราจะปิดวงอยู่นี่นะครับ เอา ท่านผู้โดยสารหลับครับ ท่านผู้โดยสารเปิดซ่า ขณะนี้รถเราใกล้จะถึงชานชาลาแล้ว โปรดตรวจสอบทรัพย์สินสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยนะครับ อีก1 กิโลนะฮะรถเราจะเข้าชานชาลา นั่นไง รถเรามาถึงเบอร์2นะครับ
เบอร์หนึ่งคือ
เบอร์1ก็คือ หน่วยรถบัสนะครับ พ่อไพรัตจอดอยู่วัดไผ่
เปลี่ยนแต่ก็เปลี่ยน
เอาดิมันแตกมา เอาใส่เอา
โอ้โห
ฮะ ถูกเลยเนาะยังมาล่าง
ล่างนี่ ล่างหลักพิทงคุณ
ล่างทีเดียวเนาะ
เดี๋ยว
ได้แล้ว
เชื่อมเลย
มาเชื่อม
โอ้ยเชื่อมไหม
เอาใส่เอาเขาเก้าเขาเด้ ซื้อพอนี้เลยนี่จอดเดินเดินนี่
จอดพูน
ฮะ มันเก้าคนเดียว รถเก๋งเต็มอยู่
อ๋อรถมันคู่
ก็บ้านเจ้าเดียว
เออก็บ้าหอกเดียว
มีกับบ้านเจ้าไหม
โอ้ พี่น้อง
จังไม่ล่าม
เออมันล่ำอยู่แล้วล่ะเลี้ยงล่ำอ่ะคนถ่วงไรอะไรข้างล่ำ อ้าวท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ไปแล้ว
โอ้พี่น้อง ยังไม่ดับเครื่องเลยโอ้ขึ้นแน่นอนนะวะ โอ้
เจ็ดแล่นมาจนกระจกเขาตกแตก
ฮะ
แล่นมาจนกระจกเขาตกแตก
กระจกไฟ
ตกแตกเลย
เยอะ กระจกยังตกอย่างเยอะก็ไฟ
เจ้าแล่นผ่านมาเนาะ
อ่ะ
โอ้จากที่ยังกู เหยียบไฟไหม้เหรอว่ากระจกเนี่ย
ว่าไหวว่าก็จอดนอนอยู่อั่น จอดนอนเลยน่ะ
ตรงไหนปั๊มแรกเลย
เออ เอาไว้แล้วก็ไว้หลัก20 นาทีฮะนัก เดินขึ้น6 โมงครึ่งมา ยังไง อ่ะ
น้ำมันวัดบ้านบ่เลย ได้ละ โอ้ตายเลย
เอ้ยหอดพอดี เอาพี่น้อง บ่ไหวเนาะไว้เขาจอดนอนได้แล้วไฟอ่ะเห็นไปเห็นแต่ไปเอาไล่ไปหยุดมาไปลัดมาเออสีแดงมาเจ้านี่ ถ้าบ่เห็นเสียหวันมาอยู่ไหนบ่
เรียนไปหากันไปเรียนของก็มี
ฮะ
เรียนของแท้พุ่นอ่ะ เรียนน้ำคลองพุ่นอ่ะขาออกกันน่ะออกมาจากงานนั่นน่ะ
เออเออเออ
ก็ได้เรียนบ้าน ไอ้นิมิตใหม่ดิ
บ่ได้บ่โอ้บ่ได้
เขาเรียนน้ำคลองนะพี่พัดนี่
เอาเขาขอกับมาคว้างนี่แหละจะมาเสียแดงน่ะ
ผมออกมาพี่แล้ว เรียนออกมาร่วมไอ้เส้นน่ะหาจังเซา
อ่า ออกมาพาขี้พี่ตีมันมา
ก็ได้ไปพาชีเลย
เอ้ามันก็เรียนเอาพี่เด้อเจ้าก้อนที่หอดคว้างก้อนที่เรียบคว้างจะเลี้ยวขวามันมา
ออกหน้างานมันบ่
เออ
ซ้าย
เออเออ
ไปขึ้นสะพาน
เออ
แล้วมันมีสะพานตัวไว้จ้ะ
เออเออเออ
ออกนี่ผมออกซ้าย ออกซ้ายไปร่วมเส้นไอ้ หาจังเซา
อืม
หาจังเซา
ก็เห็นพอโก้เห็นอย่างแรงมาอยู่ เอา พี่น้องหอดจอดถึงแล้วครับ ด่วนนี่เดียวแล้วครับนี่ ไปดากบ้านเลยจอดเติมน้ำมันทีเดียวตัวแซงเลย แน่นอนดิ <laughs> โอ้เอา ฮะ เดี๋ยวถึงเนี่ยโอ้ เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า